สวัสดีครับผมกรณ์ครับ
สวัสดีครับ ผมโอครับผม
อ่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเลขอะไรดีครับผม
ห้าสองสองห้า
ห้าสองนารีอุปถัมภ์ไหม
นารีอุปถัมภ์คือคือเห็นคนใช้เยอะมากบางคนเขาคิดว่าเออมันพอมีห้าก็เอ้ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้
อ่า ครับ
แล้วพอส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยสองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาผลิตเบอร์มาอะไร เออห้าสองก็ เป็นเบอร์ที่ยังไงอะ ไม่เหมาะผู้หญิง
ทำไมครับ
มันเสียเปรียบ เป็นเสียเปรียบเสียเปรียบ
แล้วถ้าผู้ชายใช้ล่ะ
ผู้ชายใช้ก็ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเมื่อกี้
นารีอุปถัมภ์
นารีอุปถัมภ์ก็ค่อนข้างได้เปรียบ
แต่ผมก็เคยใช้นะ
เคยใช้ไหมเคยใช้ห้าสองไหม
อืมมันไม่ใช่อุก็ไม่ใช่อุปถัมภ์แต่เจอแต่ผู้หญิงที่ดี
อ่าเจอผู้หญิงที่ดีใช่ไหมอืม
เจอแต่ผู้หญิงที่ดีแบบ บางทีเรา ไม่ต้อง ใช้เงินเยอะ
อืมคือคือคือสองมันมันมาจากความอ่อนโยนแล้วก็ห้าก็
อืม
คือมามามาจากสติแต่
เหมือนผู้หญิงมาเสริมมากกว่า
อ่ามาเสริมแล้วแต่ด้วยด้วยด้วยที่
อืม
สถิติที่ที่ที่ไม่ว่าเราจะเอ่อสืบข้อมูลแล้วก็ดูนู่นดูนี่ศึกษามาอะไรเงี้ยห้าสองนี่ จะเหมาะสมกับผู้ชายมากกว่าที่ที่ผู้ชายใช้มากกว่า
แต่ถ้าผู้หญิงใช้ก็จะเหมือนยอมแฟนตลอดยอมคู่ยอมนั่นนะ
ยอมยอมยอม ที่บ้าน
อย่าอย่า
ยอมไหม
<laughs> ต้องยอมครับ
ยอม
เออ
อ่าต้องยอมก็ ก็ ก็ลอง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 สังเกตตัวเองดู
อืม
ถ้าถ้าถ้าผู้หญิงที่ใช้
ถ้าผู้หญิงใช้สองห้าเนี่ยจะเหมือนแบบต้องจำใจ
อืมเหมือนกับ
คือสามีว่าไงก็ต้องแบบเออเออต้องยอมอ่ะ
อืม ต้องยอมต้องยอมต้องยอมส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะจะจะยอมเพราะว่าเท่าที่สังเกต
อืม
หลายๆคนที่ที่เรารู้จัก
แล้วต้องแก้มาใช้เลขอะไรดี
จริง ถ้าผู้หญิงจริงๆ ถ้าเปลี่ยนได้ก็ก็อยากให้เปลี่ยนนะแล้วก็มาใช้พวก สองหก
สองหกเหรอ
อะไรพวกเนี้ยอืม
สองสี่เงี้ย
สองหกสองหกสองสี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
หรือไม่กระทั่ง เก้าหกนี่ยังได้เลย เอออะไรประมาณนั้น
แต่เก้าหกจะอารมณ์ศิลปินหน่อยนะ
ก็ ก็เหมือนกับว่าคือ
เขาบอกว่า
มัดใจแฟนด้วยไง
อ่ะแล้วก็เขาบอกว่าไง เงินเข้าไวเงินเข้าดีนะ
อืม
แล้วก็เหมือนคู่ด้วยคู่ก็เข้าดี
แต่แต่อาจจะ อ่าแต่อาจจะอาจจะอาจจะ
เออ รักง่ายไหนเร็วรักรัก
ฟุ่มเฟือยนิดนึงอ่ะฟุ่มฟุ่มเฟือยนิดนึง
รักง่ายไหนเร็วไหม
รักง่ายหน่อยแล้วอาจจะฟุ่มเฟือยนิดนึงเหมือนกับ
อ่าผมเฟื่อย
เงินเข้ามาง่ายก็เข้าออกง่ายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าแต่ยังไงก็ดีกว่าห้าสองสองห้า
ครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
อ่าถ้าเป็นผู้หญิงใช้นะมันมันก็มันก็ดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็อย่างอย่างเหมือนกับ
ครับ อืม
หลายๆคนบางคนนี่มีสองห้าเอ่อหนึ่งสองห้าเลยนะ
ครับ หนึ่งสองห้า
ใช่ก็คือ
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงบางคนที่เคยเจอที่ที่เคยเจอที่เคยไปที่ที่เคยดูให้
โอ้โห น่าจะตีกันแหลกแน่เลย
คือหนึ่งเราเสียเปรียบ
ครับ
แล้วก็หนึ่งสองนี่เรา เรา โดยโดยโดยส่วนตัวเหวี่ยงมันเหวี่ยงมันมันเหวี่ยงด้วยมันทำให้ให้ไม่มีความสุขเออไม่มีความสุข
อืม ถ้าใครมีสองห้าแนะนำให้เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าแล้วก็
อื ม แต่ผมเจอผู้หญิงที่เปลี่ยนมาใช้สองสี่นะ ส่วนใหญ่จะได้คู่อุปถัมภ์
อืมใช่ครับมันจะได้คู่ดี
อืม ถ้าสองห้านี่ได้อุปถัมภ์คู่แน่ครับผู้หญิง <laughs> อ่า
เออนะฮะ ก็ ก็ลองดูแล้วกันลองลองสังเกต
ครับ ครับ
สังเกตตัวเองดูดูแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ของ
ครับ
ของพลังตัวเลขมันเกี่ยวกับสถิติด้วย
ครับ
อ่ามันเกี่ยวกับสถิติถ้าเหมือนกับเราจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็พยายามศึกษาให้เยอะๆนะครับศึกษาเยอะหรือไม่ก็ก็ปรึกษาพวกเราก็ได้
ครับ ครับ
นะปรึกษาพวกเราได้ได้ฟรีตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อทุกเบอร์จากตัวหลังเนี่ยมันจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะต้องร้อยเรียงกัน
ไม่มีเลขเสีย
ไม่มีเลขเสียแล้วก็แล้วก็จะต้อง
ครับ
balance กันแล้วก็ไม่ไม่ขัดแย้งกัน
ครับ ครับ
สมมุติว่า เอ่อ สองตัวหน้าเป็นเบอร์ใจเย็น
ครับ
พอสองตัวท้ายเป็นเบอร์ใจร้อน
ครับ
อ่ามันจะกลายเป็นไบโพล่าทันทีเลยเห็นไหมมันจะมันจะไม่
อืม
balance กันนะก็
ครับ
ก็เวลาเปลี่ยนเบอร์ก็ พยายาม ร้อยเรียงให้ดีแล้วก็ดูความหมายแต่ละคู่ให้ดีแล้วกันอ่านะก็
ครับผม
ฝากสองห้าไว้ด้วยแล้วกันถ้า
ครับผม
ถ้าเรารู้สึกว่าเรา เราเสียเปรียบเขาแล้วแล้วไม่มีความสุขเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราเสียเปรียบแล้วเราไม่มีความสุขก็ควรเปลี่ยน
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดเราเสียเปรียบแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเขาดูแคร์ take care เราดีก็ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ สมมุติว่ามีแฟนเนี่ยผมแนะนำให้ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งคู่นะ
เปลี่ยนทั้งคู่ดีกว่า
เพราะว่าบางทีคนนึงก็ ดีขึ้นแต่อีกคนนึงก็เหมือนเดิมก็เหมือนกับ
อืม
ก็เหมือนรองรับอารมณ์ไป
อืมใช่ก็พยายามให้มัน balance กันให้มัน balance กันนะ
อืม ครับ อ่ะ ฝากไว้นะครับ
ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันอ่า
เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเลขอะไร
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ